สวัสดีครับ อยากจะนำเสนอ Competency เกี่ยวกับการใช้คำถามครับ เป็น Conceptual เล็กๆครับ จะเรียกว่าเป็นการใช้คำถามทรงพลัง Powerful Question ครับ ปกติท่านใช้คำถามกันเยอะไหมครับ คำถามส่วนใหญ่ของท่านเป็นคำถามเปิดหรือคำถามปิดครับ ครับคำถามนี้เป็นคำถามเปิดนะครับ เป็นประเภท มีหลายประเภทครับที่วันนี้อยากจะมาแลกเปลี่ยนเป็นคอนเซปต์ครับที่ท่านสามารถไปประยุกต์ใช้ได้ คำถามแรกที่อยากจะมาแชร์กับท่านเป็นคำถามสร้างจินตนาการเชิงบวกครับ เป็น positive psychology ครับ เป็นคำถามเชื่อมโยงไปที่ประโยชน์ที่เขาจะได้รับครับ มีคำว่าประโยชน์คุณค่านะครับ เขาเห็นคุณค่าอะไร ประโยชน์ที่เขาจะได้รับเป็นอะไรนะครับ ตกจบด้วยอะไรนะครับ เพราะต้องการให้เขาขยายความคิดของเขาออกมาเป็นเชิงบวกครับ เป็นคำถามให้เขาจินตนาการสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเป็นเชิงบวกครับ เราเรียกว่าเป็น positive psychology ครับ positive psychology เป็นเรื่องของการทำให้เขาเห็นคุณค่า เห็นประโยชน์ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่มี meaningful มีความหมายครับ เราสามารถใช้คำถาม เช่น คิดว่างานนี้จะได้ประโยชน์อะไร ถ้าเกิดทำนี้แล้วมันตอบสนองคุณค่าอะไร ถ้าทำแล้วจะส่งผลกระทบด้านดีในเรื่องอะไร เห็นไหมครับงั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นคำถามที่ทำให้เขาออกมาอยู่ในสภาวะของการจินตนาการสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นเชิงบวกครับ ต่อมาครับ การใช้คำถามโดยใช้คำสำคัญเชิงบวก Change Focus ครับ เขามีคำพูดออกมาว่าทำไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกนะครับ เราก็อาจจะต้องลองเปลี่ยนดูนิดนึงแล้วว่าอ่าแล้วจริงๆแล้วถ้าทำได้อยากเห็นผลลัพธ์อะไร เห็นไหมครับ ตัดคำว่าไม่ออกก็เป็นเชิงบวกแล้วเห็นไหมฮะ โอ้ยกลัวว่ามันจะผิด โอเค แล้วที่ถูกเนี่ยควรมีคุณลักษณะอย่างไร เห็นไหมครับ จากผิดเราเชนโฟกัสไป เขากลัวว่าจะผิด คำถามคือผิดหรือยัง ยังนะครับ เขากลัวเฉยๆ เราก็ถามว่าเอาแล้วถูกมันควรเป็นอย่างไร ทำให้เขามี direction ครับ เปลี่ยนจากคำผิดที่เป็นเชิงลบมาเป็นคำถูกครับ ไม่เคยมีประสบการณ์เลย แล้วประสบการณ์ที่อยากได้ล่ะ มีเรื่องอะไรบ้างล่ะ ที่เป็นความรู้ทักษะที่คิดว่าเคยมีแล้วคิดว่าเหมาะกับสถานการณ์แบบนี้ เห็นไหมครับ เขามีคำว่าประสบการณ์ เราก็หยิบคำประสบการณ์ ไม่เคยมีประสบการณ์ ไม่เคยมีเอาออกครับ เหลือคำว่าประสบการณ์อย่างเดียว นี่เรียกว่าคำสำคัญเชิงบวกครับ นำมาใช้คำถามได้ เห็นไหมครับ ต่อไปครับ การใช้คำถามสร้างสภาวะที่ดี The choice is yours ครับ โหเครียดจังเลยอืมโอเค แล้ว อยากจะทำให้เกิดความรู้สึกดีเนี่ย คิดว่าเราน่าจะ ต้องไปทำอะไรบ้างล่ะที่เราเคยทำแล้วรู้สึกดี โอ้มันยากมากเลยนะ อืมโอเค แล้วเรื่องนี้ท้าทายเรา กับอะไรบ้างล่ะ ครับคำถามพวกนี้เป็นคำถามทำให้เขาเปลี่ยนสภาวะครับ ความรู้สึกห้ามไม่ได้นะครับเขาเกิดความรู้สึกแล้วเขาพูดในสิ่งที่เป็นความรู้สึกไม่ดีเราเข้าใจเขาครับเพียงแต่ว่าเราใช้คำถามชวนเขาไปเลือกมองอีกมุมนึงนะครับความรู้สึกห้ามไม่ได้ครับเขารู้สึกไม่ดีแต่เราไปเลือกมองครับ เขารู้สึกยากเราก็ให้เขามองท้าทายนะครับเขารู้สึกเครียดหงุดหงิดเราก็ให้เขารู้สึกว่าเรื่องที่เขาจะรู้สึกดีมีอะไรบ้างครับ การใช้คำถามสร้างสมดุลในคุณค่า Balance Value ครับเขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองก็อาจจะ ขาดการสนใจผู้อื่นครับเช่นโอ้ย ผมทำเองได้อยู่แล้วโอเคแล้วถ้าเกิดจะทำร่วมกับเพื่อนล่ะเราควรจะต้องคุยกับเพื่อนอย่างไรเห็นไหมครับเพื่อทำให้เขาไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวนะครับหรือโอ้ ผมไม่อยากเสียเวลานะครับ คนอื่นทำไม่ได้ก็ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับโอเคสร้างสมดุลครับผมไม่อยากเสียเวลาโอเคแล้วที่เราทำได้เร็วเนี่ยถ้าเกิดเราแบ่งปันให้กับเพื่อนแล้วจะเกิดประโยชน์อะไรครับ ให้เขาสมดุลนิดนึงครับแทนที่จะยึดตัวเองเป็นหลักก็ให้เขานึกถึงคนอื่นด้วย โอ้ยงานนี้ผมยุ่งอยู่แทรกปุ๊บผมทำไม่ได้แน่ เขาไม่ต้องการงานแทรกโอเคแล้วแผนที่เขาทำอยู่ตอนนี้เป็นอย่างไรลองดูนิดนึงว่าเราจะสามารถปรับแผนอะไรบ้างเห็นไหมครับสร้างสมดุลครับจากการที่ยึดติดว่าทำไม่ได้มันมีแผนมาแล้วแทรกไม่ได้หรอกให้เขาเอาแผนนั้นมาดูอีกทีหนึ่งครับแล้วก็กางแผนนั้นออกมาแล้วดูว่าจะทำยังไงกับแผนนั้นได้บ้างครับ สุดท้ายครับการใช้คำถามสร้างความเชื่อมั่นครับ Success Pattern ครับ Success Pattern คือเป็นการถามความสำเร็จในอดีตครับที่ผ่านมามีเรื่องอะไรภาคภูมิใจบ้าง พอเขาเล่าปุ๊บความเชื่อมั่นเขาจะเกิดขึ้นครับ เรื่องที่เคยรู้สึกว่ายากแล้วซับซ้อนมากตอนนั้นทำสำเร็จได้เพราะอะไร ให้เขากลับไปย้อนอดีตของเขาครับว่าสิ่งที่เขาเคยกังวลสิ่งที่เขาเคยรู้สึกเป็นไปไม่ได้สิ่งที่เขารู้สึกแย่เขาทำมันมาได้อย่างไรที่เขาภูมิใจที่เขาสำเร็จพอเขาเกิดความเชื่อมั่นตรงนี้ปุ๊บสถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่นี้จะเริ่มง่ายขึ้นจะเริ่มผ่อนคลายครับงั้นการใช้คำถามชวนให้เขาออกอยู่จากสภาวะที่ไม่ดีการใช้คำถามทำให้เขาเปลี่ยนมุมมองการใช้คำถามทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่นก็เป็น การใช้คำถามที่ทรงพลังที่เราสามารถเลือกใช้ได้ ท่านล่ะครับ ชอบคำถามแบบไหนที่ท่านคิดว่านำไปประยุกต์ใช้ได้ หวังว่าคำถามแต่ละประเภทก็จะทำทำให้ท่านได้ไอเดีย ได้แนวคิดที่ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยตัวท่านเองครับ ลองฝึกใช้คำถามดูครับ ย้ำครับ เป็นคำถามเปิดแล้วเชื่อมโยงกับเรื่องพวกนี้ ก็จะทำให้การพูดคุยของท่านกับคนที่ท่านเจรจาด้วยหรือพูดคุยด้วย ออกมาในเชิงบวก แล้วก็เป็นคำถามที่ทรงพลังมากขึ้นครับ ขอบคุณมากครับ